นอกเหนือจากนั้นนะคะก็ยังมีการชุมนุมของกลุ่มนักเรียนนิสิตนักศึกษา รวมไปถึงเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่ออกมาแสดงพลังเรียกร้องสิทธิเสรีภาพในด้านต่างๆ อย่างมากมายนะคะ ถือว่าเป็นครั้งที่กว้างขวางที่สุดครั้งหนึ่งในรอบหลายสิบปีเลยค่ะหนึ่งในกระแสเรียกร้องที่เป็นข่าวไม่นานมานี้ ก็คือการบอกลาชุดนักเรียน
อืม
แล้วก็มาแต่งชุดไปรเวทไปโรงเรียนกันเถอะท่ามกลางกระแสทั้งสนับสนุนแล้วก็คัดค้านเลย กลายเป็นหัวข้อวิพากษ์วิจารณ์กันแบบกว้างขวางเลยในสังคมบ้านเรานะ
ใช่ครับ แล้วประเด็นหนึ่งที่ถูกหยิบยกขึ้นมาถกเถียงกันก็คือการแต่งชุดนักเรียนกับชุดไปรเวทเนี่ยสรุปว่าแต่งแบบไหนถึงจะลดความเหลื่อมล้ำมากกว่ากัน แม้เรื่องนี้จะยังไม่มีคำตอบที่ชัดๆจากทุกฝ่ายเนี่ยนะครับที่เขายอมรับแต่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับไม่ได้มีกระแสเรียกร้องขอแต่งชุดไปรเวทแต่มีเด็กๆน้องๆนักเรียนจำนวนมากที่ยากจนข้นแค้นถึงกับไม่มีรองเท้าใส่ไปโรงเรียนครับคือรองเท้าที่ว่านี้ไม่ใช่แค่รองเท้านักเรียนนะครับหมายถึงรองเท้าแตะรองเท้าธรรมดาก็ไม่มีเหมือนกัน
โอ้ย
เนี่ย ฉะนั้นเรื่องนี้จึงไม่ใช่ประเด็นการแต่งกายด้วยชุดไปรเวทหรือไม่แต่มันเป็นความเหลื่อมล้ำถึงขีดสุดที่เกิดขึ้นกับเยาวชนอนาคตของชาติในบ้านเรา
คือไม่ต้องพูดถึงชุดอะไรทั้งนั้นแหละเอาที่จะมีใส่แบบออกจากบ้านปุ๊บแล้วมีรองเท้าใส่เนี่ย
เนี่ย อ่า คือคนไม่มีก็คือไม่มีจริงๆอ่ะ
ยังไม่ได้เลยนะคะคือเรื่องนี้เนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ที่มีภาคประชาสังคมค่ะ
เออ
เขาพยายามเข้าไปช่วยเหลือ เป็นกลุ่มที่รวมตัวกันของกลุ่มคนในพื้นที่นะคะ ใช้ชื่อว่ากลุ่มร่วมด้วยช่วยกันชายแดนใต้ เขาก็พร้อมใจกัน วิธีการคือไม่ได้ไปเร่ขอเงินนะ
ครับ
ทำของขึ้นมาขายค่ะคุณผู้ชม
อ๋อ
ทำขนมจีนขาย เป็นขนมจีนอบแห้ง ย้อมสีด้วย ภาษาถิ่นเนี่ยเขาเรียกว่าละซอ เป็นอาหารที่คนมุสลิมในพื้นที่นิยมรับประทานกันหน้าตาแบบนี้นะคะ
ครับ
กลุ่มร่วมด้วยช่วยการชายแดนใต้เขาลงทุนทำขนมจีนอบแห้ง เสร็จแล้วก็ใส่หีบห่อทำให้สวยเลยอ่ะ เป็นน้ำยาสำเร็จรูปใส่เข้าไปด้วยนะคะ ไตปลาแห้งแกงเขียวหวาน
อืม
แกงเผ็ด แกงกะทิ ปลาร้าก็มีต้มยำก็มีแบบลาบก็มี
อืม
ผลิตออกจำหน่ายค่ะ ออกไปตามร้านไปตามงานต่างๆ วางขายกันทั่วไปนี่แหละ แล้วก็เอาเงินที่ได้ไปซื้อรองเท้านักเรียนให้กับเด็กที่ยากจน ซ่อมบ้านให้กับคนที่ยากไร้ในพื้นที่ด้วย
ดีจังเลยอ่ะคือไม่ใช่แค่ว่าบริจาคมาคือคนที่อยากจะช่วย
เออ อืม
สนับสนุนเนี่ยยังได้ของกลับไปด้วยแล้วก็ได้ช่วยน้องๆด้วยเนี่ยนะครับในพื้นที่แล้วกิจกรรมการแจกรองเท้านักเรียนให้กับน้องๆที่ไม่มีรองเท้าใส่ไปโรงเรียนเนี่ยนะครับทางกลุ่มร่วมด้วยช่วยกันชายแดนใต้เนี่ยเปิดรับเรื่องราวความเดือดร้อนของเด็กนักเรียนโดยให้ผู้ที่เดือดร้อนหรือว่าครอบครัวเนี่ยติดต่อเข้ามานะครับจากนั้นก็จะมีทีมงานลงไปสำรวจว่าที่ติดต่อเข้ามานั้นน่ะเดือดร้อนจริงๆหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ก็จะซื้อรองเท้านักเรียนไปมอบให้เบื้องต้นเนี่ยนะครับมีเด็กๆทั้งชายทั้งหญิงร้องขอมาสองร้อยคน ก็คือรองเท้าสองร้อยคู่
ค่ะ
ตรวจสอบแล้วเป็นครอบครัวที่เดือดร้อนจริงๆเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบคน ล่าสุดมอบไปแล้วนะครับหนึ่งร้อยสิบคู่เหลืออีกห้าสิบคู่แล้วเขาจะจัดพิธีส่งมอบกันนะครับในวันที่สองมกราคมที่จะถึงนี้ด้วย
ใกล้แล้วนะคะ
นี่
และกิจกรรมการแจกรองเท้าของนักเรียนที่ผ่านมาค่ะ เด็กๆหลายคนพอได้รับแจกนะ เชื่อไหมร้องไห้เลยคุณสัตคุณ
อ๋อ เนี่ย
ร้องไห้เลยนะคะ คือดีใจมาก อย่างน้องคนนึงเนี่ยเขาชื่อว่าอินฟาน อายุ ห้า ขวบ น้องเนี่ยเป็นเด็กกำพร้าด้วยนะคะ
ครับ
คุณพ่อเสียชีวิต แม่กับน้องสาวก็ไม่มีงานทำ
อืม
ไม่มีเงินแม้กระทั่งจะซื้อข้าวมากิน ไม่มีเงินซื้อรองเท้าใส่ไปโรงเรียนแน่นอนอยู่แล้วล่ะ พอน้องได้รองเท้าเข้าไปปุ๊บเนี่ยน้องดีใจมากเลยอะแล้วน้องก็ร้องไห้เลยค่ะ
เออ เนี่ย
เพราะว่าจะได้มีรองเท้าใส่ไปโรงเรียนเหมือนเด็กคนอื่นๆ
เนี่ยแล้วคืออย่างที่บอกอะคนเขาไม่มีก็คือไม่มีจริงๆเนี่ยนะครับแล้วบางทีมันก็มีปัญหาเหมือนกันว่า
เออ ค่ะ
ไม่ได้แต่งตัวตามระเบียบแล้วปรากฏว่าก็ถูกห้ามไม่ให้ส่งไม่ให้สอบด้วยอย่างล่าสุดเองเนี่ยนะครับทางกลุ่มร่วมด้วยช่วยกันชายแดนใต้เนี่ยได้รับเรื่องร้องเรียนเข้ามาเหมือนกันว่ามีโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาแห่งหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่ไม่อนุญาตให้เด็กหญิงคนหนึ่งเข้าสอบ
อืม ทำไมอ่ะ
ทั้งๆที่น้องเนี่ยเป็นเด็กเรียนดีนะ
อ่ะ
สาเหตุเพราะว่าไม่มีกางเกงสีตรงกันกับระเบียบที่โรงเรียนกำหนดให้ใส่ไปในวันสอบ
อ้าว
คือน้องฐานะยากจน แล้วมีแต่กางเกงที่ได้รับแจกมาเท่านั้นเนี่ยก็เป็นปัญหาอีกอีกอีกมุมหนึ่งที่ถูกรับเข้ามาเหมือนกันเนี่ยนะครับที่ทางกลุ่มเขาต้องแบบเข้าไปช่วยแล้วพอรับเรื่องมาเสร็จเนี่ยนะครับทางกลุ่มบอกว่ากำลังจะประสานฝ่ายต่างๆในพื้นที่เข้าไปเจรจากับผู้บริหารโรงเรียนแก้ปัญหาเรื่องนี้ร่วมกัน
จริงเหรอคะกางเกงสีไม่ตรงก็ได้เหรอคะ
เนี่ย คือบางทีต้องเข้าใจนะว่าน้องเขามีปัญหาอะไรด้วยหรือเปล่ามีปัญหาฐานะทางบ้านหรืออะไรเนี่ยคือจริงๆเรื่องนี้คุยกันได้
อืม
ถามได้อืม
ทำไมฟังดูเหมือนแบบเขาใจร้ายจังเลยอะ <laughs> ทำไมเขาทำอย่างนี้นะคะ
อืมอืมอืม